สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พาลูกชายมา พูดคุยกับท่านผู้ชมนิดหน่อย ชื่อน้องโบนัส สวัสดีครับอีกลูก สวัสดีครับอีกที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พรุ่งนี้นะครับผมก็จะนำจุลินทรีย์ทั้งหมดเนี่ยไปสู่ ภาคสนามจริงๆ ก็คือที่
สนามรบ
จังหวัดขอนแก่นใช่เป็นสนามรบแห่งการเกษตรนะ อันดับแรกผมก็จะเอาน้ำหมักที่ผมทำเนี่ย ไป ทำปุ๋ยก่อนนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้จัดของขึ้น รถเป็นที่เรียบร้อย ออกเดินทางกันเลย ไปเลยครับ คงจะใช้เวลา 2 วันนะครับ จาก นครศรีธรรมราชไปขอนแก่นคงจะต้องพักสักคืน 2 คืนนะครับ ไปกันเลย
คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ การเดินทางของน้ำหมักยังไม่สิ้นสุดครับผม นี่คือ ตอนนี้เดินทางมาถึง อัมพวาก็พักนอนคืนหนึ่งนะครับ
ได้เวลาออกเดินทางต่อครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นวันที่2นะครับ เป้าหมายต่อที่จังหวัดขอนแก่นครับผมเดินทางกันเลยครับ
เป็นคืนที่2แล้วครับท่านผู้ชมยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลย การเดินทางของจุลินทรีย์ยังไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางต่อไป น่าจะถึงที่หมายนะครับอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่พักก่อนคืนหนึ่งครับ แล้วก็จะเดินทางต่อเลยนะครับ พอถึงที่หมายนะครับ สถานที่ปฏิบัติงานจริง แปลงเกษตรจริง เดี๋ยวผมจะถ่ายทำวิดีโอให้ดูเป็นคลิปต่อเนื่องไปเรื่อยนะครับครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสุดท้ายก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางครับ คือที่จังหวัดขอนแก่นครับ แปลงที่เห็นนะฮะที่ดินแปลงที่เห็นนี่เป็นแปลงโล่งๆไม่มีอะไรเลยครับ ก็พื้นที่ขนาด 12 ไร่นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งได้เริ่ม ทำตามแผนงานก็คือขุดสระครับทำสระบ่อขนาดเล็กครับไม่ได้ใหญ่มากนะฮะเพื่อเก็บกักน้ำใช้ในการเกษตรนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปนะครับ ผมก็จะ อัปเดตการเปลี่ยนแปลงนะฮะในสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามเป้าหมายแผนงานที่วางไว้หรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ